รายการตามติดชีวิตดาววันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปตามติดบรรยากาศการซ้อม Concert ห้า หก เจ็ด แปด TheStar in Concert ของพวกเขาทั้ง ยี่สิบหก คน จากเวที TheStar ค่ะ งานนี้บอกได้เลยค่ะว่าพวกเขาทุ่มเทและตั้งใจกับการซ้อมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในสัปดาห์สุดท้ายก่อนงาน Concert จะเริ่มขึ้นค่ะ พวกเขาจะมาซ้อมทั้งร้องและเต้นกันอย่างหนักจริง ๆ ค่ะ และด้วยความที่เป็นการรวมตัวกันของพวกเขาถึง ยี่สิบหก คนนะคะ จึงต้องแบ่งการซ้อมเป็นกลุ่มๆค่ะ และตอนนี้เราจะพาไปตามติดกลุ่มสาวๆ ว่าจะซ้อมกันยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ
ดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
พวกสาวๆซ้อมหนักหรือไม่นั้นก็ดูได้จากรองเท้านะคะ
วันนี้นะคะจะพาไปดูเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ สวัสดีค่ะ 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 พวกเราเกิร์ลกรุ๊ปแห่ง TheStar ค่ะ ใช่ หนูกรุ๊ป O ค่ะ กรุ๊ป A ค่ะ กรุ๊ป S ค่ะ เฮ้ย สตาร์ไง แน่ ทันทีเลย เซ็กซี่ไหมคะ เซ็กซี่ไหมคะ เลือดตกยางออกนะตอนนี้เราเลือดแดงมาก ได้เลือดตกยางออก สีตก สีตก สีตกคือสีชุดเมื่อกี้นี้ที่ ไม่สีแก้มเนี่ยตกลงมาเนี่ยเห็นปะ แดงเชียว เออสังเกตว่าตอนนี้เคลมรอบคันแล้วค่ะ เพราะว่าเกิดอาการ
อ๋อแปะ
เราต้องปะชุนกันรอบคันแล้วทีเดียว
รถเป็นขา
เป็นขาเป็นต้น เราซ้อมกันมาทั้งหมดหลายครั้งมากคือแบบซ้อมแล้วซ้อมอีกจนกว่าพวกเราจะไม่อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคะคุณหมอคนนี้
เป็นอะไรอ่ะ
เออบาดเจ็บค่ะพี่ช่วยศึกษาหน่อย
สีตกสีตก
สีตกคือวันนี้แบบรู้สึกดีมากที่ทุกคนเข้ามาทักแต่ว่า ไม่คิดเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยซ้อมแบบไม่ซ้อมกัน
เห็นภาพการซ้อมทั้งร้องและเต้นจากบรรดาสาวๆไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ เราจะตามไปดูฟากหนุ่มๆกันบ้างค่ะ
ไอ้ความยกมือขึ้นกันอยากหล่ออยากสวยอยากร่ำอยากรวยขอให้ยกมือขึ้นใส่เสื้อสีไหนไม่ว่าแต่ถ้าเชียร์TheStar ก็ขอให้ยกมือขึ้นเลย
อยู่บัตรฟรีแต่ถ้าหน้าตาดีแล้วขอให้ยกมือขึ้น
คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล คือดาวดวงนั้น
ได้เห็นภาพการซ้อม Concert จากสาวๆ TheStar กันแล้ว เราก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพของหนุ่มๆมาฝากกันด้วยเช่นกันค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าหนุ่มๆเขาเต็มที่กันขนาดไหน
รักเองเจ็บเองคนไม่มีมาให้จะยกใครมาแทนหัวเขาจะมาซับหาหาใครมาแทน แทนใคร หนึ่งสองสามขึ้นแล้วสามนี่ขึ้นแล้ว ใครมาแทนหัวเขาจะมาซับโอเค
ถึงแม้เวลาตอนนี้จะเป็นเวลาพักผ่อนของหลายๆคนนะคะ แต่สำหรับ TheStar อย่างพวกเขาก็ยังคงอยู่ซ้อมกันอย่างเต็มที่ไม่มีหยุดจริงๆค่ะ
คำอธิษฐานของ ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา กลับมา ขอบคุณครับ
<laughs>
โลกไปเธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาที่น่ารัก ยิ่งกว่าหัวใจโหลดไว้เหลือเกินหน้าจอจะรักรัก ไม่ทันระวังไม่ทันได้ตั้งตัวก็กลัวมาพันฉันเจอซ่อมแล้วแต่การที่มันสับสนไม่มีเหตุผลก็ถูกก็โดนต้องนอนทรมาน
สูงสูง
ไม่ได้ไม่ได้เลยอย่างนี้ไหนโชว์ตัวเองอยู่ได้เดี๋ยวบอกโชว์คุณดูมาสนุกไหมครับพี่
เอาดีเอางี้แล้วกันแกงส้มเป็นเพลงแนวนี้เนี่ยพี่ให้แกงส้มเปิดเลย
ได้ครับผม ใครพร้อมยกมือขึ้นครับอยากหล่ออยากสวยอยากร่ำอยากรวยขอให้ยกมือขึ้น
ใส่เสื้อสีไหนไม่ว่าแต่ถ้าเชียร์TheStarก็ขอให้ยกมือขึ้น
เ
อยู่บัตรฟรีแต่ถ้าหน้าตาดีแล้วขอให้ยกมือขึ้น เพื่อนกับแฟนกับน้าหรือพ่อแม่ลุงป้าก็ขอให้ยกมือขึ้น
วัยเด็กวัยรุ่นวัยเด็กกับคนไหนอยากขึ้นก็ขอให้ยกมือขึ้น
นอกจากการซ้อมอย่างเต็มที่แล้วนะคะ งานนี้คุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณก็มาควบคุมดูแลการซ้อมของพวกเขาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ Concert ในครั้งนี้ออกมาดีที่สุดเลยละค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ ตามไปดูพวกเขาซ้อมบนเวทีกันค่ะ
คือดาวดวงนั้น ที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้น และฝันคง ไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้น ต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
กลับมาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการและพวกเขาทั้ง ยี่สิบหก คนค่ะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะตามพวกเขาไปดูการซ้อมบนเวทีกันแล้วล่ะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าซ้อมบนเวทีพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง
ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้น ที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้น และฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้น ต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แห่งการซ้อมร้องและซ้อมเต้นอย่างเต็มที่ของพวกเขาจริง ๆ เลยนะคะ และในวันพรุ่งนี้ตามติดชีวิตดาวจะตามไปบุกเบื้องหลังของเวที ห้า หก เจ็ด แปด TheStar in Concert มาฝากค่ะ คราวนี้จะตามติดแบบใกล้ชิด ไปดูการเตรียมตัวทั้งเสื้อผ้าหน้าผมของพวกเขากันเลยละค่ะ ห้ามพลาดชมนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาและออกอากาศซ้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง Act Channel ค่ะ แล้วก็ติดตามข่าวสารของรายการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตามติดชีวิตดาวค่ะ
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันเป็นคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้ถูกต้องไป ดาวจะเป็นฟ้า ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นอีกที่ว่า